ทันไหมล่ะตากล้องเอ้ยบอกนำไปแล้ว ลูกค้าชอบกินแข็งนะ ก็มาจากคลิปเหมือนเดิม
มาจากกรุงเทพเลยนะเนี่ย
อ่ะมาจากกรุงเทพเลย
ครับ ตลาดไทยบอกไม่ต้องแวะ
อ่ะมาบอกเขาทีนี่มาเข้ามาบอกเขาที เข้ามาบอกในคลิปที
ออกมาจากกรุงเทพเลยมาหาแม่ค้า
โอ้โหไม่ธรรมดานะ ร้านทุเรียนบ้านมดนี่ไม่ธรรมดา
กำลังกิน
บางทีเราพูดไปเขาก็หาว่าจะมดโม้เด้อ โม้เปล่า
ไม่โม้
แล้วบนหัวนั่นภูอะไร
งั้นลูกค้าจะมาจากกรุงเทพมาถึง
บนหัวนี่ เอาเอาไว้ใช้ อันนี้เหลืองเข้ม ลูกค้าสั่งเนื้อไก่ฉีก ไก่ฉีกของแท้แน่นอน คือต้องมีความแข็ง แข็งมากกว่าสุก เวลาปอกเขาก็จะติด ติดไส้ติดปอดเยอะนะ เพราะทุเรียนมันยังไม่ได้สุกจริง มันก็เลยจะไม่ค่อยร่อนมาก
เอาลูกเล็กหนึ่งลูกป่ะ
ไม่รู้สิ
เปล่า นี้กินอันนี้อยู่แล้วแต่ว่าฟ้านะเด็ก
ถ้าพรุ่งนี้สีมันก็ขึ้นมากกว่านี้อีก นี่จะออกสีนวล
เอาลูกก็เอาลูกเล็ก เดี๋ยวจะพอนะแล้วแต่ จะสแกนหรือว่า สแกนเราก็ได้นะ สแกนแล้ว
นี่เห็นไหมปูเนี้ยมีความสุข สีก็เข้มมากกว่า มีสุกด้วยนะ ปูนี้สุกนะ
นะ
อ่าฮะที่เขาบอกว่าภูนี้สุก
เดี๋ยวจะกินสองวัน
อันนั้นก็สองวันแล้วแหละ
แล้วก็บอกให้พี่เขาหาให้
พอแล้วนะ อ่าอันนี้อันนี้มันสุกยังน่าจะกินได้เลยแต่อันนั้นอ่าอันนั้นไก่ฉีก
อันนี้ก็ไปไว้ให้ยาย
เออ
ทุเรียนนะยิ่งปอกยิ่งมัน สนุก ถ้าให้เลือกได้ระหว่าง ในวันวันหนึ่งเนี่ยเจ๊มดอยาก อยากเป็นผู้ปอกทุเรียนอย่างเดียว สนุกดี ก็ไม่มีคิวค่ะสั่งได้เลย
เอากำลังทา
อ๋อมีแล้วมีคิว
แล้วต้องไงน้อยกินบ้าง
ลูกใหญ่ลูกเล็กคะ
ของให้ยายลูก
สองหกสาม
แต่ก็ของ
ลูกนี้แปดร้อยหกสิบเดี๋ยวอขออนุญาต อ้าวนั่นแอบของเขาพูหนึ่งนะ
อย่านะอย่านะมีคลิปมีหลักฐานอยู่นะ
เราพอทำไม เออทำไมมันได้น้อยจังวะ กำลังจะหาของแถมเลยเนี่ย คือเราขายเรารู้นะว่ามันได้น้อยได้เยอะ นี่ที่ไหนได้ของเขาแอบอยู่นี่นี่แม่เกือบเป็น ขโมยเลย ถ้าได้น้อยจะมดจะเติมนะ เพราะว่า เราก็อยากให้ลูกค้ามาแล้วรู้สึก รู้สึกมาแล้วอยากมาอีกนะ นี่คือเทคนิคการขายของเจมดนะไม่มีอะไรมากเลย มาครั้งที่หนึ่งครั้งเดียวไม่พอนะ ไม่ยอมต้องมาบ่อยๆ คุ้มไหมกูก่อน
โอ้เยอะแยะ
โลเก้า แปดร้อยหกสิบ โอเคคุ้มแล้ว
ครับผมครับ
ไม่ได้เติมไม่ได้เติมจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ค้าด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเจ๊ครับผม
ไม่ได้เติม